อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับใบงานนะของการใช้ is am are นะคะ โดยนะคะมันจะมีข้อจำกัดมาว่าจะใช้แบบไหนดีนะคะ is am are นะคะ is are do does นะคะ หลักการใช้ง่ายๆเลยนะคะ มาดูตัวอย่างให้เกิดภาพกันเลยดีกว่าข้อหนึ่งนะคะเขาตอบมาว่า are you hungry นะคะ คุณหิวใช่ไหมนะคะ ตอบมาแค่ว่าใช่กับไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการถามแบบนี้ตอบมาว่าใช่กับไม่ใช่เนี่ยต้องตอบได้คือ verb to be เท่านั้นนะคะ ส่วน verb to be ที่เราใช้กับข้อนี้ก็คือ are เนื่องจากว่าประธานเป็น you นะคะ คุณหิวใช่ไหมนะคะ are you hungry นะคะ ข้อสองค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นการถามถึงลักษณะของหล่อนนะ she sick นะคะ หล่อนป่วยใช่ไหมนะคะ ใช้คำว่า is เพราะว่าประธานเป็น she นะคะ is she sick นะคะ ข้อสามค่ะ อ่า พอมาถึงตรงนี้นักเรียนอาจจะเริ่มมาเริ่มแบบงงแล้วว่าทำไมถึงใช้ do นะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเรามาดูกัน ความแตกต่างระหว่างข้อสามกับข้ออื่นเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีบางคนที่จะทำสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างข้อนี้เขาบอกว่า they walk to school นะคะ พวกเขาเดินไปโรงเรียนนะคะ เห็น เห็นไหมว่ามีการทำอะไรเกิดขึ้นก็คือการเดินไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นข้อนี้จะใช้ are ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ do เท่านั้นนะ แล้วทำไมถึงใช้ does ไม่ได้ ทำไมถึงไม่ใช้ตัวนี้ จากว่าประธานเป็นพหูพจน์นะ เพราะฉะนั้นใช้ do Do they walk to school นะคะ พวกเขาเดินไปโรงเรียนใช่เปล่านะ แบบนี้เป็นต้นข้อสี่ ข้อสี่นะ เป็นการบ่งบอกว่าเขา he is he a policeman นะคะ เขาเป็นตำรวจนะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีการทำอะไรเลยนะ เป็นการบ่งบอกว่าเขาเป็นตำรวจนะ เพราะฉะนั้นเอามาเป็นประโยคคำถามใส่ is is he a policeman นะคะ เขาเป็นตำรวจใช่ไหม ข้อห้า you Missus Duff นะคะ คุณคือนางดาฟหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นใช้ are นะคะ เพราะว่าประธานเป็น you are you Missus Duff นะคะ ข้อหก มีคำว่า he go to the market นะคะ เขาไปตลาดนะ มีการกระทำเกิดขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นใช้ does เนื่องจากว่าประธานเป็น he ทันไหมคะ Does he go to the market นะ เขาไปตลาดใช่ไหม ข้อเจ็ด We ready พวกเราพร้อมแล้วนะคะ ไม่มีการทำอะไรเลย ใช้ are ได้เลยนะคะ ใช้ are เนื่องจากว่าประธานเป็น we นะคะ ทบทวนความรู้กันหน่อย is ใช้กับอะไรบ้าง he she it I ใช้กับ am Are ใช้กับ you we they นะคะ ข้อ แปด It a good puppy นะคะ มันเป็นหมาที่ดีนะคะ มันเป็นหมาที่ดี เพราะฉะนั้นพูดถึงประธานนั่นเองนะคะใช้ is นะคะ ประธานนะคะ he she it ใช้ is นะคะ Is it a good puppy นะคะ มันเป็นหมาที่ดีใช่หรือเปล่า ข้อ เก้า You นะคะ you beautiful เป็นการบ่งบอกว่าคุณสวยนะคะ จะถามคนอื่นว่าคุณสวยต้องมีคำว่า are ข้างหน้า เพราะว่าประธานเป็น you นะคะ you we they ใช้ are Are you beautiful นะคะ คุณสวยหรือเปล่าเนี่ยข้อ สิบ She wash her hand นะคะ หล่อนล้างมือมีการกระทำเกิดขึ้น มีการ take action เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นประธานต้องเป็น verb to do นะคะอ่าแต่ในส่วนนี้ก็คือใช้ does เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์นะคะ Does she wash her hand หล่อนล้างมือใช่ไหม ข้อ สิบเอ็ด They at the hospital นะคะ พวกเขาอยู่ที่โรงพยาบาลนะ อยู่เฉยๆนะ ไม่ได้กระทำนะ เพราะฉะนั้นใช้ are นะคะ Are they at the hospital นะคะ พวกเขาอยู่ที่โรงพยาบาลใช่หรือเปล่านะ ข้อ สิบสอง The book on the table เป็นการบ่งบอกถึงตำแหน่งนะว่า หนังสือเนี่ยอยู่บน table อยู่บนโต๊ะนะคะอ่าเพราะฉะนั้นหนังสือมีกี่เล่ม มีเล่มเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ is ก็จะกลายเป็นคำว่า is the book on the table นะคะ หนังสืออยู่บนโต๊ะใช่ไหม ข้อ สิบสาม สาม นะคะ It run with its owner นะคะ มันวิ่งกับเจ้าของของมันนะคะ มีการกระทำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นควบคู่กันไปนะใช้ does นะคะ Does it run with its owner นะคะ it ตรงนี้นะคะเป็นคำสรรพนามนะคะที่บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าของของใคร เจ้าของของมันนั่นเองนะคะ owner แปลว่าเจ้าของนะคะ เจ้าของของมันนะคะ ข้อ สิบสี่ He sleepy นะคะ คุณง่วงนะคะ ข้อนี้ไม่มีการกระทำใช้ are ได้เลยนะคะ Are you sleepy นะคะอ่าใช้ are เนื่องจากว่าประธานเป็นพหูพจน์นะ you ตรงนี้เอง ข้อ สิบห้า We clean the room พวกเราทำความสะอาดห้องนะคะอ่ะมีการกระทำเกิดขึ้นอย่าลืมว่าต้องใช้ verb to do ข้อนี้ใช้ do หรือ does ใช้ do นะ เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์นะ ไม่ยากเลยสำหรับหลักการง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ